ดูดวงชาวราศีมีน นางลงมาจากสวรรค์ ที่นี่คือเมืองนรก พี่อยู่ได้ยังไง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งมีดดาบล้อมรอบ ปิดหูปิดตา กระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ชะตาชีวิตของท่านโดนปิดกั้นเอาไว้ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ดี ดวงชะตาแบบนี้จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาต่อเมื่อสิ่งไม่ดีได้มาลายหายไปสิ้น สิ่งต่างๆที่โดนปิดกั้นเอาไว้เขาไม่ให้คุณรวยนะครับ ท่านอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในดวงชะตา ต้องอยู่ให้เป็น หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงนะครับ อยากจะรวยต้องอยู่ให้เป็นนะครับผม การที่ท่านส่งไม้เท้าให้กับใครบางคนเขาเรียกว่าส่งมอบต่อเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ต้องคิดพี่ดี เพราะว่าการส่งมอบในครั้งนี้เขาอาจจะทำดีกว่าท่าน เพราะฉะนั้นอย่าส่งมอบให้ใครเลย นะครับผม ถ้าท่านคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ว่าท่านสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยจากอะไร การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบารมีวาสนา จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ใจของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด การมองการไกลถึงอนาคต การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน ใครเข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายคบไม่ได้อย่าไปคบ เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวจิตใจของท่านจะรู้สึกฮึกเหิมมากขึ้น ใครบางคนส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาแล้ว นับถ้วยทองถ้วยใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคตา การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา เราแสงสว่างดวงแก้วมณีส่งมอบมาสู่ตัวท่าน โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวัง ดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งบ้านมุ่งตรงไปข้างหน้าฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์ตูม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะส่งมอบได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคนเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยพูดคุยเจรจาต่อรอง นับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นับเดอะมูนบังเกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งที่ดี ด้วยอำนาจบุญอันยิ่งใหญ่ โชคชะตาตกตำแหน่งม้าพยองเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกร ครับผมท่านจงฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ถึงเวลาการที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่งหายพิเทศ ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดโอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดตกตำแหน่งเดอะสตาร์ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเพราะฉะนั้นพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นคิดให้รอบคอบไต่ตองให้ดีนะครับผมเพราะว่าเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งตัวท่านแล้วท่านจะมีโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดโอกาสทองโอกาสดีเข้ามามีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน ได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะปรับปรุงอย่างพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ต้องจัดหนักจัดเต็ม พระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว รับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันจะเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับมีดดาบปักลงมาแล้วเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าชาวราศีมีนนางลงมาจากสวรรค์ นะครับที่นี่เมืองนรกพี่อยู่ไว้ได้ไงนะครับนางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับตกใจเลยท่านอยู่ไปได้ไงนะครับรับฟังดูดวงชาวราศีมีนต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ ในที่ทำงานดาวเนปจูน ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของท่านกำลังโคจรในตำแหน่งที่เอื้อต่อการสร้างสรรค์และจินตนาการนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือโครงการที่ท้าทาย อย่างไรก็ตามท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาดาวพุธที่โคจรถอยหลังอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้ง่ายพยายามพูดคุยอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่กำกวม หรือมีความหมายซ่อนเร้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของท่านจะช่วยเสริมเสน่ห์และความน่าดึงดูดใจทำให้ท่านสามารถสร้างความประทับใจแก่ผู้สัมภาษณ์ได้เป็นอย่างดี ในช่วงกลางเดือนท่านอาจได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย หรือโครงการสำคัญแม้ว่าอาจรู้สึกกดดันในตอนแรกแต่นี่คือโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพของตนเองการทุ่มเท และความพยายามของท่าน จะได้รับการยอมรับและอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการเพิ่มความรับผิดชอบในอนาคต ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของท่าน จะช่วยเสริมโชคลาภ และโอกาสในการเพิ่มรายได้แต่ในขณะเดียวกันดาวเสาร์ก็อาจทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือภาระทางการเงินที่เพิ่มขึ้น ในช่วงต้นเดือนท่านอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเช่นโบนัสเงินคืนภาษีหรือรายได้เสริมจากงานพิเศษอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและไม่ควรใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไป การวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้ท่านควรพิจารณาการออมเงิน หรือการลงทุนในรูปแบบที่มั่นคงการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอาจเป็นประโยชน์ในการวางแผนและตัดสินใจ สำหรับการลงทุนควรระมัดระวังและศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจดาวเนปจูน อาจทำให้เกิดภาพลวงตาหรือการหลอกลวงทางการเงินได้ง่ายการตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งและการไม่ด่วน ตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมีนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวเนปจูนส่งเสริมให้ท่านมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่กว้างไกล ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเรียนรู้และการทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหรือการออกแบบ อย่างไรก็ตามท่านอาจพบกับความท้าทาย ในการจัดการเวลาและการรักษาสมาธิดาวพุธที่โคจรถอยหลังอาจทำให้ท่านรู้สึกสับสนหรือขาดสมาธิได้ง่ายการวางแผนการเรียนและการจัดตารางเวลาอย่างเป็นระบบจะช่วยให้ท่านสามารถรับมือกับความท้าทายนี้ได้ดีขึ้น การทำงานกลุ่มหรือการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนจะเป็นประโยชน์อย่างมากในเดือนนี้ดาวศุกร์ส่งเสริมให้ท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมชั้นและอาจารย์การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะช่วยให้ท่านเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรให้ความสำคัญกับการทบทวนบทเรียนเก่าควบคู่ไปกับการเรียนรู้เนื้อหาใหม่ การใช้เทคนิคการจำแบบสร้างสรรค์เช่นการวาดแผนผังความคิดหรือการสร้างเรื่องราวเชื่อมโยงกับเนื้อหาจะช่วยให้ท่านจดจำข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดีส่งผลให้ท่านมีโชคในการทำธุรกิจและสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ๆได้ ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือการจัดโปรโมชั่นพิเศษ ดาวศุกร์จะช่วยเสริมเสน่ห์ และความน่าสนใจให้กับสินค้าหรือบริการของท่านการใช้กลยุทธ์การตลาดที่สร้างสรรค์และแปลกใหม่ จะช่วยดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายดาวเนปจูนอาจทำให้เกิดความสับสน หรือการคำนวณผิดพลาดได้การตรวจสอบสต็อกอย่างสม่ำเสมอและการใช้ระบบจัดการสินค้าคงคลัง ที่มีประสิทธิภาพจะช่วยป้องกันปัญหานี้ได้ นอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ดาวศุกร์เสริมเสน่ห์ และความน่าเชื่อถือทำให้ท่านสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่าได้เป็นอย่างดีการให้บริการที่เป็นกันเองและการใส่ใจในรายละเอียดจะสร้างความประทับใจและการบอกต่อซึ่งจะส่งผลดีต่อยอดขาย ในระยะยาว เลขนำโชค สำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้เลขนำโชคที่แนะนำคือ 3 7 12 16 และ 21 ตัวเลขเหล่านี้มีความสัมพันธ์กับดาวเนปจูนและดาวพฤหัสบดีซึ่งส่งผลดีต่ออดวงชะตาของท่านในช่วงนี้การใช้ตัวเลขเหล่านี้ในการตัดสินใจต่างๆเช่นการเลือกวันทำธุรกรรมสำคัญหรือการเลือกเลขที่นั่งในการประชุมอาจช่วยเสริมดวงชะตาของท่านได้ อย่างไรก็ตามขอให้ท่านพึงระลึกไว้เสมอว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นการตัดสินใจใดๆควรอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและข้อมูลที่ถูกต้องเป็นสำคัญ เกณฑ์การเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์การเดินทางที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อน หรือการแสวงหาแรงบันดาลใจดาวเนปจูนส่งเสริมให้การเดินทางของท่านเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่สร้างสรรค์และน่าจดจำ สำหรับการเดินทางในประเทศช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดดาวจันทร์ที่โคจรผ่านบ้าน การเดินทางของท่านจะช่วยให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัยการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ หรือศิลปะจะให้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจเป็นพิเศษ ต่อไปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนนี้ โดยเน้นด้านความรักสำหรับทั้งคนมีคู่และคนโสด ชาวราศีมีนในเดือนนี้จะได้รับอิทธิพลจากดาวเนปจูน ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้คุณมีความละเอียดอ่อนทางอารมณ์ และจินตนาการที่เพิ่มขึ้น สิ่งนี้จะส่งผลต่อชีวิตรักของคุณอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับชาวมีนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับคู่รักของคุณในระดับจิตใจมากขึ้นความเข้าอกเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจระหว่างกันจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามความละเอียดอ่อนทางอารมณ์ที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวง่ายกว่าปกติ ระวังการตีความคำพูด หรือการกระทำของคู่รักผิดไปพยายามสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา และให้โอกาสคู่ของคุณได้อธิบายหากมีสิ่งใดที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันในบรรยากาศที่โรแมนติก และผ่อนคลายนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนทริปพักผ่อนสั้นๆด้วยกันหรือจัดมื้อค่ำสุดพิเศษที่บ้านการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ช่วงปลายเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเวลาหรือความรับผิดชอบในบ้านใช้ความเข้าใจและการประนีประนอมในการแก้ไขปัญหาการร่วมมือกันในการหาทางออกจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ของคุณ สำหรับชาวมีที่โสด เดือนนี้จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชีวิตรักของคุณความละเอียดอ่อนทางอารมณ์ และเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นจะทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างคุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นในงานศิลปะคอนเสิร์ต หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรก ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ง่ายขึ้นคุณอาจพบว่าตัวเองมีการสนทนาที่น่าประทับใจกับคนที่เพิ่งรู้จักซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย อย่างไรก็ตามระวังการหลงไหลไปกับจินตนาการหรือภาพลวงตาของความรักพยายามมองคนที่คุณสนใจตามความเป็นจริง และให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อนที่จะผูกมัดตัวเอง ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกอยากแสวงหาความรักที่โรแมนติก และลึกซึ้งแต่ก็อาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจด้วยเช่นการพยายามสร้างสมดุลระหว่างการเปิดรับโอกาสใหม่ๆและการปกป้องหัวใจของตัวเองการเริ่มต้นด้วยมิตรภาพอาจเป็นวิธีที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์การใช้เวลาอยู่กับตัวเองเช่นการทำสมาธิหรือการเขียนบันทึกจะช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการและความปรารถนาของตัวเองได้ดีขึ้น หากคุณพบคนที่รู้สึกว่าใช่อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกของคุณแต่ก็ให้เวลากับการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปความจริงใจ และการเปิดใจของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความหมายและยั่งยืน โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก และโอกาสสำหรับชาวราศีมีนในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการรักษาสมดุลระหว่างความฝัน และความเป็นจริงจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิตรักของคุณจงเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองและเปิดรับความรักที่จะเข้ามาในชีวิต
ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับทุกท่านครับ สวัสดีครับ